วันนี้ที่หอประชุมเทศบาลเมืองเขลางนคร อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายบัญชาเตชะสกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน แปดร้อย ชุด ประกอบด้วย เครื่องอุปโภคบริโภค ยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ ไปมอบให้แก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำปาง เนื่องจากเกิดฝนตกหนักและรุนแรงในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม ราษฎรได้รับความเสียหายทั้งบ้านเรือนและสิ่งสาธารณประโยชน์เป็นวงกว้าง ปัจจุบันสถานการณ์ได้คลี่คลายแล้ว ต่อจากนั้นนายบัญชาเตชะสกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เชิญสิ่งของพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จำนวน เจ็ดร้อย ชุด ไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย ณ หอประชุมเทศบาลตำบลริมปิง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน ซึ่งครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยต่างซาบซึ้ง และสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สำหรับจังหวัดลำพูนเกิดเหตุอุทกภัยรุนแรงที่สุดจากที่เคยมีมา ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือน พื้นที่ทำการเกษตร สถานที่ราชการ โรงเรียน และสิ่งสาธารณประโยชน์